โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้เส้นทางนี้มีผลผู้คนหลักกันบ้านท่าข้ามหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยกดอำเภอสันบุรีจังหวัดชัยนาท เป็นการขับเพื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระตนาราชสุดาสยามบรมบราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตหมู่บ้านตำบลทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการพึ่งพาตนเองตามแนวทางปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสามารถรับมือต่อสถานการณ์และวิกฤตการทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริดังกล่าวมาขยายผลต่อย,ยอดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกเพศทุกวัยด้วยการสร้างคลังอาหารให้กับประชาชนในทุกครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันด้านคังอาหารซึ่งสามารถขยายผลไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักถึงความเสียสละความสามารถคีความเอเื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันภายใต้การขับเคลื่อนกิจกรรมตามโครงการ1ตำบล1ถนนกินได้เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวอำเภอสันบุรีโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันบุรีได้บูรณาการองค์ความรู้และความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง7ภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาคราชการภาคเอก,กชนภาคประชาชนภาคสื่อสารมวลชนภาควิชาการภาคองค์กรศาสนาะและภาคประชาสังคม เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการ1นึ่ตำบลหนึถนนกินได้เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นรูปประธาและต่อเนื่องอย่างยั่งยืนเพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการสนับสนุนขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลกระทรวงและหน่วยงานต่างๆตามแนวทางขับเคลื่อนงานภาครัฐยุคใหม่ในปัจจุบัน อำเภอสันบุรีจึงได้นำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านท่าข้ามหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยกดมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกบำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณพศ .2566 ในระดับตำบลของตำบลห้วยกดซึ่งขยายผลมาจาก โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามแนวทางหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่อำเภอสันบุรีได้อย่างยั่งยืนตามแนวทางบำบัดทุกข์บำรุงสุข